ด็จลงหน้าพระตำหนักไม้ พระราชทานพระราชวโรกาส ให้ข้าราชการระดับสูงจากกรมปศุสัตว์ กรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืช รวมทั้งกรมประมง เฝ้าถวายพระพรชัยมงคล และถวายพันธุ์สัตว์ เนื่องในโอกาสวันคล้ายวันประสูติ ในการนี้ทรงปล่อยโคหนึ่งคู่ พระราชทานเข้าโครงการธนาคารโคกระบือเพื่อเกษตรกรตามพระราชดำริ กรมปศุสัตว์จะนำไปช่วยเหลือแก่นางชมัยพัฒน์ การฟุ้ง เกษตรกรตำบลสะอาดชัยศรี อำเภอดอนจาน จังหวัดกาฬสินธุ์ เพื่อเลี้ยงและใช้ประโยชน์ทางการเกษตร ทรงปล่อยนกเขาชวา 38 ตัว และทรงปล่อยปลาหมอ ปลาไหล เต่า อย่างละ 38 ตัว และหอยขม โอกาสนี้ทรงประพรมน้ำพระพุทธมนต์ในตู้ปลา ซึ่งกรมประมงจัดถวายพันธุ์ปลาน้ำจืด 9 ชนิด รวม 490,000 ตัว โดยจะเชิญไปปล่อยณท่าวาสุกรี และในสถานที่ที่เหมาะสมต่อไป จากนั้นเสด็จขึ้นห้องพิธีเรือนองุ่นพระตำหนักไม้ ทรงประเคนจตุปัจจัยเครื่องไทยธรรมถวายประธานสงฆ์และสมเด็จพระราชาคณะ นอกนั้นโปรดให้ข้าราชบริพารผู้ใหญ่และบุคคลที่ทรงคุ้นเคย ประเคน ทรงหลั่งทักษิโณทก พระสงฆ์ถวายอนุโมทนา ทรงกราบที่หน้าเครื่องนมัสการบูชาพระรัตนตรัย และหน้าพระโกศพระบรมอัฐิ พระบาทสมเด็จพระปกเกล้าเจ้าอยู่หัว พระโกศพระอัฐิ สมเด็จพระนางเจ้ารำไพพรรณีบรมราชินีในรัชกาลที่ 7 และพระโกศพระบรมอัฐิ พระบาทสมเด็จพระบรมชนากาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตร